บรรเทาอาการนอนไม่หลับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความจำให้กับเรานะคะ ด้วยสมุนไพรชนิดนี้ค่ะ โอ้ยพี่ปลานอนไม่หลับเลยอะช่วงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมันเครียดอะค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งความจำบางทีก็หลงหลงลืมลืมทำไงดีคะเนี่ย วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำสมุนไพรนะคะ อร่อยหอม หลายคนคงชอบทานและรู้จักกันดี ใบบัวบกค่ะ มาฟังคุณสมบัติกับพี่ปลาเลยนะคะ ใบบัวบก เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นวัตถุดิบในยาจีนโบราณ แล้วก็น้ำใบบัวบก เป็นพืชสมุนไพรที่สามารถกระตุ้นพลังสมอง รักษาปัญหาผิวหนังและส่งเสริมสุขภาพของตับและไตได้เลยค่ะ ประโยชน์มีมากมายเลย เรามาดูกันเลยค่ะ ประโยชน์มีอะไรบ้าง 1. ช่วยเพิ่มความรับรู้ในความจำค่ะ อุ้ยบอกเลยนะคะ มีการศึกษาซึ่งเขาทดสอบมาแล้วว่า ใบบัวบกจะช่วยทำให้ความจำของเราเนี่ยดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยนะคะ นอกจากนี้ ก็ยังมีการทดลองอีกมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่รู้สึกเลยว่าโอ้โหช่วงนี้ สมองมันใช้งานมากค่ะ บางทีความจำก็ลดลงทานใบบัวบกเลยนะคะ ข้อที่ 2 ช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์ค่ะ ใบบัวบกช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ซึ่งทำให้มีศักยภาพในการรักษาโรคอัลไซเมอร์ อีกอย่างหนึ่งพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า ใบบัวบก มีประโยชน์มากๆเลยในการที่จะทำให้ระบบการทำงานต่างๆของเซลล์สมองทำงานได้ดีขึ้น อย่าลังเลนะคะที่จะทานใบบัวบกกันค่ะ ข้อที่ 3 ทำหน้าที่เป็นยากล่อมประสาท อุ้ยใบบัวบกทำหน้าที่นี้ได้ยังไงล่ะคะพี่ปลา ได้ค่ะ ผลของใบบัวบกต่อการทำงานสมองอาจจะทำให้เป็นยาแก้ซึมเศร้าที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งได้มีการทดลองพบว่าใบบัวบกช่วยสามารถรักษาภาวะดังกล่าวได้ และอีกอย่างที่พี่ปลาบอกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติ เราก็ต้องไปพบแพทย์ด้วยค่ะ การที่เรารักษาเองเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 ช่วยลดความวิตกกังวลและก็ความเครียด อันนี้ใบบัวบกจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องดังกล่าวค่ะ ข้อที่ 5 ในเรื่องการไหลเวียนและก็ลดอาการบวม มีการศึกษาพบว่า ใบบัวบกสามารถมีประโยชน์ในการรักษาเส้นเลือดขอด อาจจะเป็นเพราะว่าใบบัวบกมีผลการเผาผลาญในเชิงบวกต่อเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของผนังหลอดเลือดค่ะ เลยช่วยได้ดังกล่าว ข้อที่ 6 ช่วยลดหรือบรรเทาอาการนอนไม่หลับ อย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ ใบบัวบกอาจถูกใช้เพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย แต่พี่ปลายเน้นและย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้ามีใครที่มีอาการผิดปกติ เกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับบ่อยๆ จะต้องไปพบแพทย์ค่ะ อย่าซื้อยามาทานเอง ข้อที่ 7 ส่งเสริมการรักษาบาดแผลและลดรอยแผลเป็น พบว่านะคะใบบัวบก ถ้าเราสามารถที่จะนำมานะคะ ใช้เป็นครีม ทาครีมที่เป็นสารสกัดใบบัวบก 1% ไปยังบริเวณที่ได้รับการกระทบหรือว่าเป็นแผลจะทำให้ดีขึ้น แต่แนะนำจะต้องปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์นะคะ ไม่ใช่ใช้ยาเอง ข้อที่ 8 ช่วยลดการปรากฏของรอยแตกลาย อันนี้ สิ่งที่พบนะคะก็คือใบบัวบกเพิ่มการผลิตคอลลาเจนในร่างกาย สิ่งนี้อาจช่วยป้องกันไม่ให้เกิดรอยแตกลายใหม่ รวมทั้งช่วยรักษารอยแตกลายที่มีอยู่ค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของใบบัวบกเลยนะคะ ข้อที่ 9 ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ คุณสมบัติต้านการอักเสบของใบบัวบก อาจจะมีประโยชน์ในการรักษาโรคข้ออักเสบได้ค่ะ ซึ่งมีการศึกษาก็ค้นพบว่า การต้านอนุมูลอิสระของใบบัวบก มีผลเชิงบวกต่อระบบภูมิคุ้มกัน ก่อนอื่นนะคะ พี่ปรางอยากจะบอกเสมอเลยว่าน้ำใบบัวบก อร่อยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมาย แต่เราอย่าใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรานะคะ นอกจากนี้การรับประทานใบบัวบก จะทำให้ร่างกายของเราเย็น เราจะต้องมีการเว้นช่วงการรับประทานบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับร่างกายของเรา และที่บอกเมื่อกี้ทั้งหมด ถ้าใครมีแผลหรือมีอะไรต้องดูแลความสะอาด ไปพบแพทย์ก่อนนะคะ การที่ใช้สมุนไพรนั้นคือการช่วย เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ แต่ก่อนอื่นพี่ปลาบอกเลยนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้บะบกสมุนไพรไทย แชร์ข้อคิดเห็นกันได้เลยค่ะ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของประโยชน์ของใบบัวบกเลยค่ะ น้ำใบบัวบกกับผลข้างเคียงและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น บัวบกได้รับการยอมรับได้ดีในบางกรณี อาจช่วยในเรื่องของการปวดศีรษะ ปวดท้องและเวียนศีรษะ เริ่มต้นด้วยขนาดที่ต่ำและค่อยๆเพิ่มขนาดเต็มที่ จะช่วยลดความเสี่ยงของผลข้างเคียง บอกเลยนะคะ ว่าถ้าเราใช้ใบบัวบกครั้งละ 2-6 สัปดาห์ เราก็ต้องมีการที่เรียกว่าหยุดพักก่อนนะคะ อย่าใช้ติดต่อกันนานเกินไป เมื่อใช้ทาสารสกัดจากใบบัวบก ก็มีศักยภาพที่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนัง เราต้องมีการทดสอบก่อน อันนี้นะคะเป็นเรื่องปกติ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะทาผิวหรือสกัดมาแล้ว เราจะต้องดูและเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ สำหรับในกรณีที่ใครบ้างที่ไม่ควรใช้ใบบัวบก อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ ก็สำหรับหญิงที่กำลังตั้งครรภ์และกำลังให้นมบุตร เพราะว่าอาจจะเกิดความผิดปกติได้ เรามาดูเลยค่ะ ใครบ้างที่ไม่ควรที่จะทานใบบัวบก หรือใช้ใบบัวบกนะคะ นอกจากหญิงที่กำลังตั้งครรภ์และให้นมลูกก็มี ตับอักเสบหรือโรคตับอื่นๆ มีกำหนดการผ่าตัดภายใน 2 สัปดาห์ถัดไป มีประวัติของโรคมะเร็งผิวหนัง อันนี้เราต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะใช้นะคะ มีโรคตับ คอเลสเตอรอลสูง หรือในบางรายเนี่ยมีการใช้ยาที่เกี่ยวกับระงับประสาทต่างๆ บอกเลยนะคะ แม้ว่าใบบัวบกโดยทั่วไปถือว่าปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปรึกษาแพทย์ด้วยในการใช้ เพราะอะไรคะ บางครั้งบางคนเนี่ยจะทานมากจนเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ถ้าเราจะทานเราต้องมีการเว้นช่วงบ้างค่ะ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และจะทำให้ร่างกายของเราปลอดภัยนะคะ จากการใช้หรือการทานสมุนไพร หลายคนนะคะพอบอกของมีประโยชน์แล้วก็จะทานกันตลอดโดยไม่ได้ดูเลยว่าอาจจะมีการสะสมในร่างกายสิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และอย่าลืมนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปี ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ